ที่บ้านเรียกอีเกีย
ชาวเน็ตสวดยับครูสาวทำคอนเทนต์ไม่กลัวโควิด
แถวนี้เขามีขายนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม
บ่บอกแถวใดเดะ เอา อืม
ซึ่งคลิปนี้เราจะมาเตือนและให้เป็นอุทาหรณ์
บ่แม่นคนนำโรคเด้อ ไม่ใช่ผู้นำโรคนะเพราะว่า
ของบรรดาชาวเน็ตทั้งหลายนะครับผมว่าอย่าหาทำในคอนเทนต์แบบนี้นั่นเอง
เขาก็กินกันอยู่อืม
ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมา
อืมเกิดมาเขาเคยเห็นเทื่อแรกเลย
เป็นเรื่องราวที่แปลกๆไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น
ตัวมันๆเธอ เป็นมันๆนะ
สถานการณ์ที่แปลกๆ คนก็แปลกของกินก็แปลกๆ
จะมีกลิ่นเฉพาะตัว
ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวของกินแปลกๆอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม
กินลักษณะคล้ายๆกับแมงเม่า ดูได้เลยค่ะ
ว่าเป็นเรื่องราวของครูสาวท่านหนึ่งซึ่งเธอได้ทำเพจของเธอจนโด่งดังเลยทีเดียวก็ว่าได้
เป็นตัวมันๆคล้ายๆกับกินหนู
แต่จู่ๆเธอก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรขึ้นมา
กระดูกอ่อนๆ
เอาค้างคาวมากิน ซึ่งพวกชาวเน็ตเห็นก็ร้อนใจก็พุ่งเข้าไปใส่อาจารย์ครูคนนี้เลยแบบเต็มๆเลยนะครับผมว่าไม่เข็ดหรือไงไอ้โควิดเนี่ย
อืม แบบนี้
หรือหลายๆคนก็เข้าไปถามว่า
ที่บ้านเรียกอีเกีย
มันกินได้เหรอค้างคาว
แถวนี้เขามีขายนะ
ซึ่งครูสาวก็ตอบกลับมาว่ากินได้จ้าต้มสุกแล้วจ้า
บ่บอกแถวใดเดะ
ซึ่งมีเพจอยู่เพจหนึ่งนะครับคุณผู้ชมชื่อเพจว่าเพจกินแซบแบบนัวๆซึ่งดังมากๆเลยนะครับผมเขาได้โพสต์วิดีโอคลิปที่ตัวเองกินอาหาร
เอา อืม บ่แม่นคนนำโรคเด้อ ไม่ใช่ผู้นำโรคนะเพราะว่า
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของเพจนี้อยู่แล้วนะครับที่มีแต่การกินอาหาร
เขาก็กินกันอยู่อืม
แต่ที่มันไม่ปกติหรือที่แปลกก็คือ
อืมเกิดมาเขาเคยเห็นเทื่อแรกเลย ตัวมันๆเธอ
การกินอาหารรอบนี้มันเป็นค้างคาวนั่นเอง
เป็นมันๆนะ
ซึ่งความแปลกของอาหารมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
จะมีกลิ่นเฉพาะตัว
แต่ที่เกี่ยวกันก็คือมันเกี่ยวกับโรคโควิดนี่แหละสิ
กินลักษณะคล้ายๆกับแมงเม่า ดูได้เลย
ซึ่งชาวเน็ตก็ร้อนใจ พวกเขาก็ไม่โอเคเขากลัว
เป็นตัวมันๆคล้ายๆกับกินหนู
เพราะต้องย้อนไปในช่วงปีก่อนๆที่โควิดระบาดใหม่ๆ มันน่ากลัวมากๆ
กระดูกอ่อนๆ
คนเจ็บก็เยอะ คนตายก็เยอะ เสียทั้งเวลา เสียทั้งเงิน เสียทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
แล้วก็โรคโควิด สิบเก้า มีข้อสันนิษฐานมาว่ามันเป็นไวรัสที่มาจากสัตว์
แบบนี้
และแพร่ระบาดสู่คน โดยตัวนำโรคหลายตัว แต่หนึ่งในนั้นมันก็คือค้างคาวนะครับคุณผู้ชม ซึ่งทุกคนจะกลัวมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกๆนะครับ ก็อย่างเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เลย และก็ได้มีบุคลากรทางการแพทย์ได้หลายๆคน ก็ได้ออกมาให้ความคิดเห็น หนึ่งในนั้นก็คือหมอแลบแพนด้านั่นเอง โดยคุณหมอแลบได้ให้ข้อมูลไว้ว่าบางคนไม่ได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์โควิดระบาดทั่วโลก ยังจะทำคอนเทนต์ที่มันเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของโรคอยู่ ตลอดการไปเอาสัตว์ที่เป็นแหล่งของเชื้อโรคมากิน ต่อให้เรากินสุกก็เถอะ แต่ขั้นตอนการจับค้างคาวและการชำแหละ จะทำให้มนุษย์ติดโรคและแพร่ไปสู่คนอื่นได้ เพราะเชื้อไวรัสจะมีอาการสะสมอยู่ในทั้งเลือดและน้ำลายและเครื่องในต่างๆ เวลาเราเอามือไปสัมผัสพวกมันแล้วเผลอจับหน้าจับตา สูดดมหรือโดนแผลต่างๆ มนุษย์ก็ติดโรคได้และแพร่กระจายระบาดไปอย่างรวดเร็วไปทั่วโลกนั่นเอง ซึ่งค้างคาวเป็นแหล่งของรังโรคและเป็นสัตว์ที่สะสมเชื้อโรคเยอะมาก มีรายงานการเจอไวรัสมากกว่า หกสิบ ชนิด ในค้างคาว ซึ่งบางชนิดก็ก่อโรคให้คนได้ หรือยังแพร่ระบาดไม่หายถึงทุกวันนี้นั่นเอง เช่นไวรัสของโรคพิษสุนัขบ้า ไวรัสอีโบลา ไวรัสชาน ไวรัสเมอร์ส ไวรัสนิปา ที่ทำให้เกิดโรคของสมองอักเสบนั่นเอง ไวรัสโคโรนาที่ก่อโรคโควิด ที่มีคนล้มตายเป็นจำนวนมาก เศรษฐกิจต้องพังไปทั่วโลก เลิกไปยุ่งกับมันเถอะครับ อย่าไปกินสัตว์พวกนี้เลย เรามีบทเรียนที่หนักหนากันมามากพอแล้ว อย่าทำให้มันเอาโรคแปลกๆระบาดเข้าสู่มนุษย์อีกเลย ซึ่งต่อมานะครับคุณผู้ชม ทางด้านของชาวเน็ตต่างก็ให้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อย่างคนแรกนะครับผมก็ให้บอกว่า ให้ธรรมชาติคัดสรรเอามันไปคนเดียวนะ เป็นครูยังสอนตัวเองไม่ได้เลยว่าอันไหนควรไม่ควรจะไปสอนคนอื่นได้ไง คอมเมนต์ต่อมานะครับคุณผู้ชม เมื่อวานคือเห็นโพสต์แล้วรีบลบออกจากหน้าเฟซเลยค่ะ คอนเทนต์มีเยอะแยะ อีกหนึ่งนะครับ เตือนเขาไม่ได้หรอกครับ เขาเป็นครูด้วย เห็นมีคนคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเตือนนางถามนางกลับมาว่าโรงพยาบาลไหนไปติมากๆ โดนลูกเพจรุมด่าด้วย ซึ่งวันวันหนึ่งแกตายต้องยกแกให้กับทางคณะแพทย์เก็บไว้เป็นอาจารย์ใหญ่วิจัยนะครับ เผื่อไว้ศึกษาแนวทางการพัฒนาด้านสมองครับ หรือจะเป็นสร้างคอนเทนต์กันจนสร้างเนื้อสร้างตัวได้แต่ดันลืมนึกถึงสุขอนามัย ช่องของนางเด็กดูเยอะอยู่นะคะ คนเราถึงจุดจุดหนึ่งได้ ใครเตือนก็ไม่ฟัง ฉันเก่ง ฉันมีเงินจากยอดคนติดตาม ยิ่งด่ายิ่งดู ยิ่งดูยิ่งได้เงิน ซึ่งล่าสุดนะครับคุณผู้ชม ล่าสุดทางด้านเพจของกินแซบแบบนัวๆ ทางด้านของครูสาวคนนี้ก็ได้ออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งเธอก็ได้กล่าวขอโทษและบอกว่าตัวเองขาดสติในการคิดน้อยไปนั่นเองนะครับผม ซึ่งแบบนี้ก็ได้มีการบทลงโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม พร้อมทั้งจำและทั้งปรับเลยทีเดียว ซึ่งทุกคนดูคลิปแล้วก็อย่าหาทำกันนะครับผม เพราะมันเสี่ยงมากๆเลย เราไม่รู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปชมคลิปของนางกันนะครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะครูจุ๋ยค่ะ เพจกินแซบแบบนัวๆค่ะ ก่อนอื่นต้องขอโทษทุกๆหน่วยงานนะคะ ขอโทษสังคมด้วยค่ะ แล้วก็ขอโทษคุณหมอค่ะ ขอโทษนักข่าวทุกๆท่าน ขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆคนค่ะ ขอโทษ เพื่อนร่วมงานนะคะ และครอบครัวค่ะ ที่การกระทำของดิฉันที่ทำลงไปอะค่ะ ก็คือเราไม่ได้เจตนาที่จะไป ให้มันมันเป็นอย่างนั้นนะคะ ขอโทษค่ะ กับความขาดสติของตัวเองค่ะ และคิดน้อยนะคะ ขอโทษมากๆนะคะ ที่ทำแบบนั้นค่ะ ต่อไปก็คือจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วนะคะ ในใน ในคลิปแบบนั้นนะคะ และจะไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอีกนะคะ ขอโทษมากๆค่ะ เธอ ฉันขอโทษซุมเธอหลายๆเด้อที่ ฉันว่าเคยคิดว่าแบบว่าสิ่งที่ฉันเฮ็ดไปมันมันอาจสิแบบว่าฉันขาดสติ มันอาจสิเป็นสิ่งที่มันมันบ่ดี ฉันขอโทษ เธอ ขอโทษอ่าคนติดตามทุกคนที่แบบว่าเฮ็ดให้ผิดหวังในโตฉัน ฉันขอโทษหลายๆ ฉันขอโทษที่เฮ็ดให้ซุมเธอเสียความรู้สึก ในในสิ่งที่ฉันทำลงไป มันเป็นสิ่งที่แบบ อืม ขอโทษหลายๆเด้อเธอ แต่ฉันก็บ่รู้ว่าซุมเธอสิให้อภัยฉันบ่ในสิ่งที่ฉันทำลงไป มันมันเป็น สิ่งที่ฉันคิดหน่อยแหละ ที่เป็นแบบนั้น ที่ ว่าคิดว่า เออมัน ขอโทษอีหลีค่ะ ขอโทษหลายๆค่ะ ขอโทษสังคมทุกๆคนค่ะ ผิดเฮาก็ว่าไปตามผิดน้อมรับเนาะค่ะ ผิดก็ว่าไปตามผิด ก็ไม่มีอะไรมากกว่าคำว่าขอโทษเนาะค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ